เราไม่อยากไปทำแล้วมันแสบมันร้อนที่หน้าบางทีเขาแบบ ทำให้เราแบบเข้าตาบ้างก็มีนะคะ เข้าจมูกบ้างก็มีอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากนะคะรู้สึกตอนที่ถูกนวดนะคะ สัมผัสมือของครูหนิงนะคะ คือ เนียนนุ่มเบาสบาย ยิ่งเห็นตอนที่เม็ดสิวออกใช่ไหมคะแต่ถ้าไปที่อื่นเรารู้สึกว่าจะโดนเค้นใช่ไหมคะนี่ไม่รู้สึกว่าโดนเค้นและออกมาแบบเป็นเม็ดสิวที่อยู่ลึกมากๆ แล้วออกมาได้ขนาดนี้ค่ะ มีที่นี่ที่เดียวค่ะ เบาสบายหน้า แล้วก็เห็นความใส ความกระจ่างของหน้ามากขึ้น รู้เลยว่าเฮ้ยรูขุมขนเมื่อก่อนค่ะมันจะกว้างมากตอนนี้คือเล็กมากๆเนียนละเอียด ความรู้สึกว่าย้อนวัยไปตอนที่ผิวเราอายุอ่อนๆสัก15เนี่ยค่ะตรงนี้แก้มจะแดงๆแล้วก็ใสๆความรู้สึกเป็นแบบนั้นเลยค่ะ ไม่เคยเจอศาสตร์ที่ไหนนะคะ ไปนวดที่ไหนนะคะเรารู้สึกว่า เราไม่อยากไปทำแล้วมันแสบมันร้อนที่หน้าบางทีเขาแบบ ทำให้เราแบบเข้าตาบ้างก็มีนะคะ เข้าจมูกบ้างก็มีอย่างเงี้ยค่ะ เยอะมากนะแต่ที่นี่คือแบบละมุนเหมือนทำแบบสปานวดหน้าที่แบบไฮโซมากๆอย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอบคุณนะคะ วันนี้ด้วยคุณหนิง